ครับ1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์วัฒนูนะครับขออนุญาตนะครับถ่ายวิดีโอพระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรนะครับเจ้าอาวาสหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบ้านเขาบอนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ บิณฑบาตนะครับเมตตาออกรับสายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านโพนแพงนะครับ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหมู่บ้านน้อยๆนะครับ ตอนแรกกับผมว่าประมาณ30หรือ40หลังคาเรือนนะครับ แต่มีโยมมาแย้งนะครับว่า80หลังคา80กว่าหลังคาเรือนเด้ออาจารย์แต่ว่าญาติโยมเขานอนตาม ทุ่งนานะครับก็เลย
ฐานะไปโยโหตุ
<laughs> ไม่มากดูไม่มากนะครับ ประมาณ3หรือ400เมตรนะครับระยะทาง บิณฑบาตนะครับคณะสงฆ์ดูแล สุขภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้พ่อช่วยดลนะครับ นำพาพระเดชพระคุณหลวงตา นะครับไปรับพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับส่วน ครูบาอาจารย์ก็เดินมานะครับแต่ว่าพอมาถึงครึ่งทางนะครับ รถก็พอดีรับมาเลยนะครับ นู่นนะครับชาวบ้านกำลังรอ ใส่บาตรอยู่นะครับ ตรงศาลากลางบ้านนะครับโน่นไกลๆโน่นนะครับจะมี โยมไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นนะครับคอยใส่บาตรให้นะครับ เป็นบรรยากาศของชาวบ้านล้วนๆเลยนะครับ
ออกไปทางของเขาจะปลูกไป
มื้อนี้ถ่ายออกทั่วโลกเด้อมื้อนี้เด้อ นี่แต่คนดังเบิดแล้วนี่เนาะ สาธุ
โอ้ยไทยเอาย้ายบ่ได้มาเขาก็สาธุ
นี่นะครับคุณยายไม่ได้มาแต่ว่าสาธุอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ
เออนั่นแหละ
ซูมเข้าไปหาได้นะครับคุณยายนะครับผู้ให้การทนุบำรุงแต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
นิพพานะประโยโหตุน้ำลูกน้ำหลานน้ำพี่น้ำน้องเด้อ
ให้ลูกหลานมาใส่บาตรแทนนะครับคุณยายก็พนมมือ อยู่ในบ้านนะครับมอบหน้าที่ให้ลูกหลานมาใส่บาตรนะครับ
เอายิ้มเป็นบ่
<laughs> พ่อใหญ่
บ่เป็นมีแต่หัวติ
เออ เป็นบ่
เป็นบรรยากาศดีๆในช่วงเช้าๆนะครับ หมู่บ้านน้อยๆนะครับแต่มันจะมี ความพิเศษนะครับหมู่บ้านนี้นะครับเป็นบ้าน ถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับวัดสัมพันธวงศ์ ที่ท่านละสังขารไปแล้วนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จผู้มีอายุการพรรษานะครับ101 ปีนะครับ จึงมรณภาพเสียชีวิตไปนะครับละสังขารไปนะครับ เป็นคนบ้านนี้นะครับเป็นปริญญาธรรม9ประโยคแล้วก็เป็น ชาวอำเภอหัวตะพานนี้นะครับ บวชตั้งแต่เป็นสามเณรน้อยนะครับ แล้วก็ออกศึกษาเล่าเรียนนะครับเรื่องแรกนี่ปฏิบัติธรรมนะครับ ออกปฏิบัติธรรมในสายของหลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาเล่าเรียนในกรุงเทพนะครับ เป็นผู้ที่มีข้อวัดปฏิบัตินะครับที่น่า เคารพบูชานะครับหลวงปู่ เจ้าประคุณสมเด็จนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเรียกหลวงตาสมเด็จหลวงตาสมเด็จนะครับ เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณแก่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถาวรเจติยมหาวิหารนะครับที่ทำวัดสวดมนต์ ป้องกันแดดป้องกันฝนต่างๆนี่ก็เป็น นะครับที่ หลวงตาสมเด็จนะครับเมตตา มาสร้างไว้ในช่วงอายุครบ80 ปีนะครับ วันเกิดของหลวงตานะครับ ก็เลยได้ใช้นะครับคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็เลยได้ใช้งานบังแดดบังฝนใช้งานประพฤติปฏิบัติธรรม มาจนถึงทุกวันนี้นะครับถาวร เจติยมหาวิหารนี่เป็นฉายา ของ หลวงตาสมเด็จท่านเลยนะครับ ฉายาว่าถาวโรนะครับก็เลย ตั้งไว้อย่างนั้นนะครับ
มาลูกนั่น
นี่นะครับมีหนูน้อยนะครับ
ครับเร็ว
ซื้อว่าจังไดนี่เฮ้อผู้เสือฟ้านี่เฮ้อ
ภูมิลินเจ้าค่ะ
ภูมิมาลิน ผู้น้อยนี่เดี๋ยวซื้อว่าจังไดบ้านนี้
ซื้อน้องเพชรครับ
น้องเพชรจ้าบ่นี่
น้องเพชรครับ
บ่ไปบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไปนะเขาจะไปส่งเจ้าค่ะ
บ่
มื้อนี้เขา
นี่นะครับชาวบ้านโพนแพงนะครับผู้เลื่อมใส
มาใส่บาตรโอ้ปานนี้จังเห็น
ในบวรพระพุทธศาสนานะครับ
สาธุ
น้องภูมิมาลินกับน้องเพชรนะครับเนี่ย ตัวเล็กๆนะครับ
ใช่ดี
เอ้า แม่นผู้ตะกี้อยู่บ่นี่เหรอนี่เหรอ
เป็น
แม่นอยู่ซื้อว่าจังไดก็เหรอนี่บอกหลวงปู่อีกแหน่มา
ปังปอน
เหรอ
ก่อนครับ
ปังปอนครับ
พังพร
เอาคือบ่ใส่บาตรซ้ำ
ใส่บาตร
เอาใส่ละเออ
หนูน้อยนะครับ
ไปใส่ละหลาน โอ้ย
<laughs> นี่นะครับพ่อใหญ่กำนันนะครับ พา ชาวบ้านนะครับ ใส่บาตรนะครับเป็นตัวอย่างของ ชาวบ้านจริงๆนะครับ ตรงศาลากลางบ้านนี้นะครับในวันพระ ต่างๆนะครับครูบาอาจารย์ทางวัดบ้านเก่าบ่อนะครับก็จะมาฉลองศรัทธา ญาติโยมชาวบ้านโพนแพงอยู่ที่นี่นะครับ
งานเจ้าประมวลอยู่แต่ละวันเนาะ โดยกันนะ เออ งานแจกม่วนนี่ละเจ้าผม นิพพานะ ยิ้มได้จะหน้าบูดเนี่ย
โอ้ยยามมันมามันก็อยากอยู่แน่ล่ะค่ะหน่อย
เออ พออยู่จังหน่อยครับ
ถามคนผิด
สาธุสาธุ พออยู่ สโลก
ครึ่งหมู่บ้านแล้วนะครับเหลือท้ายๆหมู่บ้านแล้วนะครับ เป็นบ้านที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับในวันพระนะครับญาติโยม จะนิมนต์ครูบาอาจารย์ทางวัดบ้านเก่าบ่อนะครับมาฉลองศรัทธาตรงนี้นะครับที่ศาลา กลางบ้านนะครับพระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับเป็นลูกหลานของบ้านนี้นะครับ ก็จะพาคณะสงฆ์นะครับของวัดบ้านเก่าบ่อมาฉลองศรัทธา ครั้งละประมาณ10 กว่ารูปนะครับให้ญาติโยมเขาได้มีโอกาสได้ ใส่บาตรนะครับฟังสวดพระหุงต่างๆ และก็จะมีการกล่าวอนุโมทนาให้ธรรมะนะครับตามสมควร แก่กาลเวลานะครับอันนี้เป็น กิจกรรมปกติของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีลูกหลานนะครับที่เป็นคน หมู่บ้านนี้นะครับนี่พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนี่นะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนี่ก็เป็น คนบ้านนี้นะครับพระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ เจ้าคณะตำบลศรีสงครามนะครับวัดบ้านปฏิรูปนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านปฏิรูปก็เป็นคนบ้านนี้นะครับ พระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญ เจ้าอาวาสวัดป่าคำมิกนะครับนู้น ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เป็น คนบ้านนี้นะครับแล้วก็ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อก็เป็นคนบ้านนี้นะครับ ออกบวชนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็พาไป ประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดพิษโสภารามนะครับจากนั้นก็มาอยู่ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับสั่งสอนจน เป็นที่พึ่งของญาติของโยมได้นะครับ30 กว่าพรรษานะครับ พระครูวิจิตรสุตาธิคุณหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ พระอาจารย์สมุทัยใน 27-28 พรรษาแล้วนะครับ อยู่ในบวรพระศาสนาได้อย่าง เป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหาได้นะครับ อาศัยธรรมะจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับแนะนำ คำสอนนะครับเหมือนเช้าๆจะได้ไลฟ์สดพระเดชพระคุณหลวงตาให้ธรรมะนะครับเมื่อเช้า ก็ไลฟ์นะครับ เปลี่ยนกันนะครับสับเปลี่ยนกับพระอาจารย์ ชาตรีชนะสโพนะครับทำหน้าที่ช่วยกันนะครับ ไลฟ์สดบรรยากาศวัดบ้านเก่าบ่อบ้างนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้ธรรมะบ้างนะครับตาม เหตุตามปัจจัยที่จะทำได้นะครับแต่ว่าคง ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ ใกล้จะสุดหมู่บ้านแล้วเด้อนะครับหรืออีกไม่มากนะครับ ขออนุญาตถ่ายมาด้านหน้านี้นะครับประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะสุดหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่นะครับญาติโยม ใส่บาตรนะครับ
เออ
นี่นะครับโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผู้ให้การทนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนานะครับมาถ่ายวันไหนก็จะเจอนะครับ โยมพ่อนี่เขาจะทำความสะอาดบริเวณถนนแถวนี้ไว้รอนะครับ คณะสงฆ์นะครับ ผู้ช่วยดลนะครับโชเฟอร์ ของวัดบ้านเก่าบัวก็จะรับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางกลับไปก่อนนะครับ นอกนั้นคณะสงฆ์ก็จะเดินบิณฑบาตตามปกตินะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์สันติชัยนะครับ เมตตาบิณฑบาตให้นะครับ สาธุอนุโมทนา อย่าพลิกเด้อ อย่าพลิกนะครับ ต่อไปขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ จะได้บิณฑบาตตามปกตินะครับ